วันนี้เนี่ยผมจะมาแจ้งความดำเนินคดีกับคนตื่นธรรม ในกรณีที่หมิ่นคณะสงฆ์ หมิ่นมหาเถรสมาคม ผมจะอ่านข้อความสำคัญบางข้อความนะครับ ที่เขามีการไลฟ์สด แล้วก็มีคนถามมีตอบคำถาม เขาบอกเขากล่าวอย่างนี้ครับให้คุณไปหาเทปเอง นะครับ มึงไปโค่นล้มมหาเถรสมาคมไม่ได้หรอก เขาอยู่ยงคงกระพันด้วยตำแหน่งหน้าที่และอำนาจ ไม่ใช่ด้วยพระธรรมนะด้วยอำนาจผมพูดแค่นี้แหละ ให้มาพิจารณาตามหลักธรรม ใครพูดตามธรรมคนนั้นถูกต้องใครไม่พูดตามธรรมจะเอาคำนำหน้าเขาข่มขี่กูไม่เห็นด้วย มหาเถรสมาคมทำตามพระธรรมทำตามพระวินัยก็มีแต่หลายอย่างที่ไม่ทำตามพระวินัยกระทำตามอำนาจหน้าที่ของตนที่ผิดจากหลักคำสอนหรือหลักพระวินัยของพระพุทธเจ้าก็มีเยอะแยะ มากมาย มันทุเรศทุลังคุณดูก็พูดดิ คนออกมาช่วยกันบอกสอนธรรมะของพระพุทธเจ้าผิดไปเรื่อยๆไปก็ตำหนิเขา เป็นไปเรื่อยๆเขาไม่ถูกต้องเรื่องไหนก็ตำหนิเขาเรื่องเขาเข้าไปคุยว่าผิดยังไงอธิบายชี้แจงขยายความอธิบายซึ่งกันและกันในฐานะของสัตบุรุษในฐานะของการเป็นพระภิกษุสงฆ์ซึ่งขุดเกลากิเลสขุดโดยอรรถธรรม โดยหลักธรรมหลักวินัยไม่ใช่ อำนาจหน้าที่มาเป็นตัวบังคับคนให้ทำตามตัวเอง มันใช้ไม่ได้อีกหน่อยอำนาจหน้าที่เหล่านี้จะทำลายพระวินัยกูจะบอกให้ไม่สนใจเอาพระวินัยไม่เอาพระวินัยมาใหญ่ไม่เอาพระวินัยมาใหญ่มาเป็นใหญ่แต่เอาอำนาจราชศักดิ์ของตัวเองมาเป็นใหญ่ใช้ไม่ได้ มันเยอะมากนะครับมีหลายตอนเอาเฉพาะคร่าวๆกันแล้วกันเนี่ย วันนี้ ผมมา มูลที่ทนายกองทัพธรรม มาแจ้งความดำเนินคดี กับคนตื่นธรรมข้อหาหมิ่นมหาเถรสมาคม มหาเถรสมาคมมีใครบ้างครับ ประกอบไปด้วย พระอริยวงศาคตญาณครับ สมเด็จพระสังฆราชนะครับ แล้วก็ ท่านดูนะครับ ที่ท่านได้รับความเสื่อมเสียต่อพระเกียรติ มีทั้งหมด20รูป สมเด็จพระมหาธีรญาณมุนีวัดเทพศิรินทร์ สมเด็จพระพุทธาจารย์วัดไตรมิตร สมเด็จพระมหาธีราจารย์วัดเชตุพนวิมงคลาราม สมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดราชบพิตรประสิทธิ์มหาธีวาราม สมเด็จพระมหารัชมังคลมุนีวัดไตรมิตรวิทยารามสมเด็จพระพุทธวจนะวชิรมุนีวัดเครือวันพระพรหมโมลีวัดปากน้ำพระพรหมบัณฑิตวัดป ปริยวงศาสาวาสพระพรหมกวีวัดกัลยาณมิตร พระพรหมดิลกวัดสามพยา พระพรหมวชิรมุนีวัดสุทัศน์เทพวราราม พระพรหมมุนีวัดศรีมหาธาตุพระพรหมวชราจารย์วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาศรีรามาราม พระพรหมวชิรากร วัดราชผาติการาม พระพรหมสิทธิวัดพระสะเกต พระพรหมวชิระเวทีวัดปทุมวนาราม พระพรหมวชิระวิมลวัดบวรนิเวศวิหาร พระพรหมวชิระรังสี วัดบวรนิเวศวิหาร พระพรหมวชิระวิมลมุนีวัดมหาธาตุยุวราชรังสิตพระธรรมวชิระเมธาจารย์ วัดโสมนัสวิหาร ท่านดูสิครับ มหาเถรสมาคมทั้ง 21 รูป คือสมเด็จพระสังฆราช และพระสมเด็จพระราชา และพระราชาชั้นคณะ ไอ้คนตื่นธรรมเนี่ยมาดูหมิ่นพระเกียรติท่าน ท่านยอมเหรอครับ ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งประเทศยอมเหรอครับ ยอมให้คนที่ไม่มีความรู้เรื่องพระไตรปิฎกไม่มีความรู้เรื่องธรรมะ จบแค่นักธรรมตรี ตามที่เขาบอกมานะครับ แล้วมาปรามาสมากลดา มาสั่งสอน สมเด็จพระสังฆราช มาสั่งสอนมหาเถรสมาคม ออกเป็นข่าวทั่วประเทศ ผมอยากถามนะครับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ พวกท่านทำอะไรอยู่ครับทำอะไรกันอยู่ เขาหมิ่นพระเกียรติ มหาเถรสมาคม ท่านไม่ออกมาดูแลเลยเหรอครับ ท่านมาปล่อยให้ฆราวาสอย่างเรา เก็บเรื่องนี้ไว้ประมาณเกือบ2 เดือนแล้วครับ แต่ที่ผมไม่ทำเนี่ย ทีแรกจะทำนะครับ เก็บไว้ก่อน เพราะมันยังไม่มีเหตุที่จะออกมานะครับ ผมก็เลยออกมาณวันนี้นะฮะนอกจากนี้แล้วนี่นะครับ ผมก็กล่าวโทษแจ้งความกล่าวโทษในกรณีที่หากว่าเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคง ก็หรือเข้าข่ายความผิดตามพรบความผิดว่าด้วยคอมพิวเตอร์ 2560 มาตรา 14 วงเล็บ 2 ฐานนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อการรักษาความมั่นคงภายในของประเทศทางศาสนา ข้อหานี้เนี่ยเดี๋ยวก็ให้ทางตำรวจกองปราบเนี่ยเป็นคนไปดำเนินการว่าเข้าข่ายหรือไม่นะฮะเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยพวกที่วิพากษ์วิจารณ์ผมทั้งหลายเนี่ยโปรดเข้าใจตามนี้นะผมเข้าใจตามนี้ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคนตื่นธรรมไอ้เรื่องนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับเอาละครับ ผมอยากจะให้มหาหมีนะครับ มหาหมีเดี๋ยวครับเดี๋ยวดูให้มหาหมีพูดถึงมหาเถรสมาคมครับ ที่เขาหมิ่นเนี่ยเป็นยังไงกฎหมายเป็นอะไรเชิญเลยครับ
กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพแล้วก็พี่น้องประชาชนครับ มหาเถรสมาคมเนี่ย ท่านมาด้วยอาศัยอำนาจอะไรครับ พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ปี 2505 แก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่ 4 ปี 2561 ให้อำนาจกับพระมหากษัตริย์ตามมาตรา 7 ครับ ในการแต่งตั้งเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชขึ้นมาหนึ่งรูป ตามมาตรา 8 นั้นนะครับ เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชนั้นน่ะมีอยู่สองตำแหน่งครับ ตำแหน่งที่หนึ่งก็คือว่าเป็นสกลมหาสังฆปรินายก หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าท่านปกครองบัญชาการคณะสงฆ์ทั่วราชอาณาจักร ตำแหน่งที่สองคืออะไรครับ คือประธานกรรมการมหาเถรสมาคม มหาเถรสมาคมคืออะไร คือกลุ่มคณะสงฆ์กลุ่มหนึ่งซึ่งประกอบด้วยพระมหาเถระ 20 รูป บวกกับเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช ในฐานะประธานกรรมการมหาเถรสมาคม รวมทั้งสิ้น 21 รูปนะครับ มหาเถรสมาคมมาโดยอาศัยอำนาจพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี 2505 แก้ไขเพิ่มเติมปี 35 ฉบับที่ 2 นะครับ ให้อำนาจมหาเถรสมาคมเนี่ยในฐานะเป็นองค์กรปกครองสูงสุดของคณะสงฆ์ มีอำนาจตามมาตรา 15 ตรี ในเรื่องการปกครองบังคับบัญชาคณะสงฆ์ทั่วราชอาณาจักรนะครับ มีอำนาจในการให้การอุปสมบทบรรพชาแก่สามเณรมีอำนาจหน้าที่ในการเผยแผ่สาธารณูปการ และการสังคมสงเคราะห์ที่เกี่ยวกับสังคมสงฆ์ มีหน้าที่ในการรักษาหลักพระธรรมวินัยของพระพุทธศาสนา และมีหน้าที่อื่นตามกฎมหาเถรสมาคมครับ การดำรงอยู่ของมหาเถรสมาคมนั้นนะครับ เป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์โดยแท้ เนื่องจากว่าการแต่งตั้งโดยพระบรมราชโองการนั้น โดยมีเจตจำนงเพื่อให้สมเด็จพระราชาคณะ เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช พระราชาคณะ หรือพระภิกษุที่มีพรรษายุกาลอันเหมาะสม มีจริยวัตรอันงดงาม และเหมาะแก่การปกครองคณะสงฆ์ พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งพระเหล่านี้มาครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อปกครองคณะสงฆ์ไทย ทีเนี้ยโดยความเป็นมหาเถรสมาคมนั้นนะครับ ท่านใช้อำนาจปกครองตามมาตรา 15 ตรีนะครับ ตามอนุ 1 ถึง 5 แต่ในการปฏิบัติงานของมหาเถรสมาคมนั้นนะครับ ผมอยากจะกราบเรียนว่า ท่านสามารถที่จะบัญชาและสั่งการผ่านไปยังสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ อันนี้ประเด็นที่ 1 ครับ ประเด็นที่ 2 มหาเถรสมาคมสามารถออกมติประกาศระเบียบพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช ผ่านคณะบุคคล หรือผ่านพระภิกษุสามเณรรูปใดรูปหนึ่งที่มหาเถรสมาคมมีความเห็นชอบแต่งตั้ง เป็นไปตามมาตรา 15 ตรีวรรค 2 นั่นหมายความว่าในการทำงานของมหาเถรสมาคมนั้นนะครับ ท่านใช้วิธีการสั่งการและบัญชาการไปที่หน่วยงานของรัฐ ก็คือสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ สำนักพุทธคืออะไร สำนักพุทธเนี่ยครับมาโดยอาศัยพระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดินปี 48 ครับ ข้อ 8 ชอชิง เป็นที่มาของการออกกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการสำนักพุทธ ภารกิจและพันธกิจของสำนักพุทธที่สำคัญก็คือ เป็นสำนักงานเลขาธิการมหาเถรสมาคม หมายความว่าไงครับ หมายความว่าทุกกิจการของคณะสงฆ์ทุกกิจการที่มหาเถรสมาคมออกคำสั่งกฎมติระเบียบประกาศ ทุกประการต้องผ่านสำนักพุทธ โดยการเสนอของสำนักพุทธนะครับ ทีเนี้ยในการทำงานของท่านเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่มหาเถรสมาคม ท่านจะลงมาเป็นผู้ปฏิบัติเนื่องจากว่าท่านเป็นพระ ท่านก็สั่งการผ่านสำนักงานเลขาธิการสำนักมหาเถรสมาคมก็คือสำนักพุทธ และบุคคลที่รับสนองงานก็คือผอ.สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ เป็นผู้อำนวยการสำนักงานเลขาธิการสำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคม ทีนี้นะครับ ในการปกครองของมหาเถรสมาคมเนี่ยนะครับ ตามการที่มีบุคคลคนหนึ่งเนี่ยครับ ไปกล่าวหาท่าน มีลักษณะเป็นการใส่ความในลักษณะที่ว่า มหาเถรสมาคมท่านไม่ทำอะไร ในกรณีใดกรณีหนึ่ง และมีการเพิกเฉยต่อกรณีใดกรณีหนึ่งสองเรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งผมจะกราบเรียนสั้น ๆ ว่า เขามีการหาว่ามหาเถรสมาคมเนี่ยไม่มีการตักเตือนแนะนำพระภิกษุรูปหนึ่ง ไม่ใช่ครับ มหาเถรสมาคมโดยเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชนั้นนะครับ ท่านใช้หลักอปริหานิยธรรม7ประการ ในการประชุมในการนิมนต์พระเถระรูปนั้นมาประชุม และคณะสงฆ์โดยมหาเถรสมาคมมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมา และก็มีการปรึกษาหารือมีการให้คำแนะนำเพื่อทำรงรักษาพระไตรปิฎกโดยชอบแล้ว มันเป็นเรื่องที่คณะสงฆ์ท่านดำเนินการโดยชอบแล้ว ไม่ได้เกี่ยวกับบุคคลภายนอกคือคฤหัสถ์ฆราวาสอย่างเราเลยครับ ท่านทำแล้วครับ อย่าไปกล่าวหาว่าท่านไม่ทำและสิ่งที่ท่านทำนั้นนะครับ อยู่ในสำนวนที่เรากล่าวโทษเข้ามา เป็นเอกสาร2ฉบับ เดี๋ยวอยู่ในสำนวนนะครับ ถ้าเข้าไปในกระบวนการก็จะทราบ ประเด็นที่2ก็คือว่า มีการกล่าวหาว่ามหาเถรสมาคมเพิกเฉยต่อกระบวนการที่ไม่ชอบ กระบวนการที่ไม่ชอบคืออะไรครับ เดรัจฉานวิชาปลุกเสกเลขยันต์การทำน้ำมนต์การพ่นน้ำหมากการอะไรต่างๆ ที่เป็นลักษณะอวิชชาเดรัจฉานวิชา ผมอยากจะกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า มหาเถรสมาคมท่านทำกระบวนการของท่านครบถ้วนแล้ว เนื่องจากว่าท่านใช้อำนาจในการออกมติมหาเถรสมาคม ในการกำกับในการบังคับบัญชาให้สำนักพุทธไปตรวจสอบสำนักใดก็แล้วแต่ที่เป็นสำนักปฏิบัติธรรมสำนักสงฆ์ที่มีการทำเดรัจฉานวิชา หรือมีการเรียนลัทธินอกศาสนาท่านมีครับ และนอกจากนั้นนะครับ ยังมีประกาศสมเด็จพระสังฆราช มีมาตั้งแต่สมัยก่อนครับ แล้วก็มีระเบียบของมหาเถรสมาคม ในการห้ามพระภิกษุสามเณรในการอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเดรัจฉานวิชา ให้ท่านไปดูครับ ทุกอย่างอยู่ในสำนวนนี้ทั้งหมด นั่นหมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่ากระบวนการ2กระบวนการคือ1การประชุมปรึกษาแนะนำเป็นการภายในของคณะสงฆ์ท่านทำครบถ้วนแล้ว2กระบวนการในการตรวจสอบการประพฤตินอกรีตนอกรอยของพระภิกษุสามเณรมหาเถรสมาคม ท่านก็มีการออกมติมหาเถรสมาคมออกระเบียบมหาเถรสมาคมอย่างน้อย7ฉบับให้ไปดูครับครบถ้วนแล้ว แต่กลายเป็นว่า มีฆราวาสท่านหนึ่งนะครับ ไปจาบจ้วงและมีการพูดในลักษณะปรามาสมหาเถรสมาคม ซึ่งประธานมหาเถรสมาคมคือเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก และพระมหาเถระอีก 20 รูปว่าท่านเลือกปฏิบัติ และไม่ใช้หลักพระธรรมวินัยนะครับ และก็มีการกล่าวในลักษณะที่ว่ามีเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งไปดูในสำนวนนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะกราบเรียนว่าในเรื่องดังกล่าวเนี่ยต้องให้ความเป็นธรรมกับคณะสงฆ์คือมหาเถรสมาคม เนื่องจากว่าท่านเป็นองค์กรปกครองสูงสุดคณะสงฆ์แล้วประกาศแล้วประธานมหาเถรสมาคม คือพระมหาเถระซึ่งเป็นสังฆราชาของประเทศไทย ในการกล่าวใดๆก็แล้วแต่จะต้องกล่าวโดยอรรถโดยธรรมโดยข้อกฎหมาย อันนี้คือประเด็นสำคัญที่เรามาในวันนี้นะครับ อยากจะกราบเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบครับ ขอบพระคุณครับ
พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนครับ คือเรื่องการดำเนินคดีทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยพี่เปียกว่าไปแล้วท่านอนันต์ชัยท่านมหาหมีว่าไปแล้ว แล้วก็วันสองวันที่ผ่านมาก็ได้ทราบว่ามีคนไปแจ้งความดำเนินคดี และต่อจากนี้ไปก็คิดว่าก็น่าจะมีเรื่อยๆ เพราะคุณณัฐพลหรือนายเบียร์เนี่ยแกพูดไม่มีหูรูด อย่าแกว่าไปเรื่อยนี่นะฮะคือตั้งข้อสังเกตว่าไอ้คนตื่นธรรมที่ว่าเนี่ยเขาตั้งเขาเองว่าเขาเป็นคนตื่นธรรมแล้วเขาเรียนจบนักธรรมชั้นตรีนะฮะที่เหลือเนี่ยเขาอ่านเอง แล้วเขาบอกครูของเขามีคนเดียวคือพระพุทธเจ้าเขาจำหัวข้อธรรมะมาที่เหลือแปลความเอง แล้วเมื่อมีคนมาตักเตือนมาชี้แนะ เป็นพระมหาปรริญญาเป็นครูบาอาจารย์พระสงฆ์ท่านบวชมา 40-50 ปีจบมหาวิทยาลัยสงฆ์ท่านบอกไอ้พูดผิดที่ถูกต้องแบบนี้อันนั้นผิดของเขาถูกตั้งตนเป็นศูนย์รวมของความถูกต้องอยู่ตรงนี้ตั้งข้อสังเกตนะอีกเรื่องหนึ่งอยากฝากก็คือเรื่องการพูดจาการสอนธรรมของเขาเนี่ยมันคือการทำคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นการพูดมึงพูดกูเดี๋ยวกระโถนตีปากเลยมันคือการทำคอนเทนต์เอาธรรมะมาเป็นคอนเทนต์นะอยากฝากนะครับฝากถึงกระทรวงศึกษาธิการท่านต้องดูแลเด็กเยาวชนของท่านนะครับเพราะเขาไม่ได้สอนเฉพาะกลุ่มลูกศิษย์มันเผยแพร่ในสื่อออนไลน์ไปทั่วประเทศเพราะฉะนั้นเรื่องมึงเรื่องกูเอ้ยไม่อยากเขาพูดกันอยู่แล้วไม่ใช่ฮะยืนยันพูดกูพูดมึง ทุกกาลเทศะทุกสถานที่ทุกเวลาเป็นคำหยาบนะฮะ แล้วท่านไม่ได้พูดเฉพาะในกลุ่มของท่านมันเผยแพร่ไปทั่ว อันที่สอง มหาวิทยาลัยครูบาอาจารย์ก็ต้องบอกลูกศิษย์เหมือนกันว่าการพูดกูพูดมึงทุกสถานที่แบบนี้ใช้ไม่ได้เป็นคำหยาบไม่ถูกกาลเทศะและฝากถึงกระทรวงวัฒนธรรมนะไอการพูดจาลักษณะแบบนี้เผยแพร่ไปแบบนี้ไม่ถูกต้องต้องออกมาเตือนสังคมต้องออกมาได้แล้วโดยเฉพาะสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเมื่อกี้พี่อนันตชัยพูดไปแล้วท่านอยากจะบอกว่าอย่าบอกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ไม่ใช่เรื่องของพระสงฆ์ไม่ใช่ฮะสำนักพุทธมีหน้าที่ปกป้องพระพุทธศาสนาอันเรื่องแบบเนี้ย ผมมองว่ามันน่าจะเข้าข่ายเป็นภัยแล้วนะฮะเรื่องความมั่นคงก็ต้องมาดูแลตรงนี้ครับ
ครับก็วันนี้ผมก็สรุปก็คือว่ามูลที่ทนายกองทัพธรรม มาแจ้งความดำเนินคดีกับคนสอนธรรมตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พ.ศ. 2505 แก้ไขเพิ่มเติม 2535 มาตรา 44 ตรี และให้ดูพรบ คอมพิวเตอร์ 2560 มาตรา 14 วงเล็บ 2 นะฮะว่าถ้าหากว่าไปถึงขั้นนั้นเนี่ยก็ขอให้พนักงานสอบสวนเนี่ยดำเนินการด้วยแล้วอยากจะฝากบอกกับเพจทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจจริงหรือเพจอวตารหรือว่าใครก็ตามเนี่ย การที่มีบุคคลใดบุคคลหนึ่งจาบจ้วงดูหมิ่นคณะสงฆ์ นะครับ ท่านส่งข้อมูลมาที่มูลนิธิทนายกองทัพธรรมเลขที่ 13 ถนนโชคชัย 4 แขวงเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานครนะครับ 10230 หรือเข้าไปในเพจมูลนิธิทนายกองทัพธรรม V2 ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไล่เช็คบิน คนที่ หมิ่นคณะสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นใครนะครับแล้วเกี่ยวกับคนสอนธรรมคนนี้ ถ้าหากว่า มีอีกท่านส่งมานะครับเดี๋ยวผมจะมูลนิธิจะไล่เช็คบิน เราบอกได้เลยนะครับเราไม่ทำเรื่องส่วนตัวเราทำเรื่องส่วนรวมนะครับเรื่องส่วนตัวเราไม่ทำเรื่องล้มละลายเรื่องฉ้อโกงประชาชนเรื่องพรบการเรี่ยไรเนี่ยผมคิดว่ามีนักกฎหมายหลายท่านนะคงจะไปจัดการเองไม่ได้เกี่ยวกับมูลนิธิเพราะฉะนั้น ก็กราบเรียนมาแค่นี้เลยครับนักข่าวมีอะไรถามไหมครับ ครับ ไอ้พูดจริงหรือพูดเล่น มีครับ ก่อนที่จะมีการออกข่าวประมาณ1 วันเนี่ยมีคนที่เคารพรักคนหนึ่งโทรมาหาผมบอกว่าคนสอนธรรมคนนี้อยากจะมาหาแล้วก็อยากจะมาคารวะมาขอโทษผมบอกว่ายังไม่ต้องมาขอโทษอะไรหรอกครับเพราะว่าถ้าจะขอโทษคงไม่ต้องมาขอโทษผมนะครับนู่นไปขอโทษมหาเถรสมาคมมาขอโทษพี่น้องประชาชนมาขอโทษคณะสงฆ์ ที่คุณไปทำนั่นแหละครับผมก็เลยไม่พบนะครับเพราะว่าผลพบยังไงผมรู้หมดแล้วนะครับเพราะว่าตัวอย่างมันมีเยอะ นะพอมีเยอะแล้วก็ไปสร้างคอนเทนต์หาว่าเรายอมก็คงไม่ได้พบหรอกครับไอ้นี่จริง
ถ้าคนสอนธรรมคนนี้จะเข้ามาขอคำแนะนำหรือข้อมูลอะไรจากทางที่เรา
มาหาหมีครับ แนะนำต้องหามาหาหมีครับ
ไอ้เรื่องนี้มันเป็นจะแนะนำเรื่องอะไรครับเพราะว่าคืออย่างนี้ครับ วันก่อนเนี่ยผมไปรายการเปิดปากกับภาคภูมิครับ คุณภาคภูมิก็ถามว่าฆราวาสท่านนั้นน่ะท่านสอนผิดอะไร วันนั้นน่ะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเพราะว่าเรื่องสอนผิดเนี่ยเยอะมาก แต่ว่าหลักๆจริงๆเนี่ยมันก็มี 3-4 เรื่องแต่หลักย่อยประมาณ10
ครับ
17 18 ข้อ
ครับ
ทีนี้ในวันนั้นเนี่ยผมไม่ได้พูดนะครับถ้าจะแนะนำเนี่ย เอาจริงๆเลยเนี่ยก็มีพระที่แนะนำแล้วแต่ไม่ปรากฏว่ามีการปรับปรุงแก้ไขแล้วก็มีการลบคลิป
ครับ
ผมยกตัวอย่างเลยครับ สามหลักใหญ่ใจความที่ไปแต่หลักการในพระไตรปิฎกซึ่งถือว่าเป็นสาระสำคัญนะแต่มรรคผลนิพพานครับมันเรื่องอะไรครับ เรื่องที่หนึ่งคือกล่าวไว้ในพระสูตรแต่ผิดเพี้ยนแล้วก็ไม่ถูกเลยก็คือกรณีที่บอกว่าพระอรหันต์ในยุคพุทธกาลทำการุญยฆาตแล้วก็อัตวินิบาตกรรมไม่มีนะครับไม่มีครับเอาที่ไหนมาพูดครับไปหามาพระไตรปิฎกตู้ไหนเล่มไหนหน้าไหน พระอรหันต์เนี่ยไม่ทำอัตวินิบาตกรรมไม่ฆ่าตัวตายนะครับ การการุญยฆาตคือการฆ่ามนุษย์นะครับ ทำสัตว์ให้ตายไปยังไงก็เป็นฆ่ามนุษย์ แม้จะตีความว่าไม่ใช่การฆ่าไม่เป็นปาราชิกฐานฆ่ามนุษย์ แต่การุญยฆาตเนี่ยยังผิดศีลธรรมและหลักธรรมอยู่ในนะฮะแต่การอัตวินิบาตกรรมของพระอรหันต์ไม่มี ท่านไปหยิบมาผิดเนื่องจากในพระไตรปิฎกเขากล่าวแค่ว่า ในสมัยก่อนเนี่ยมีพระที่เป็นปุถุชนนะครับ คือปุถุชนที่ไม่บรรลุธรรมเนี่ยท่านไปพิจารณาสุภกรรมฐาน พอพิจารณาร่างกายมากๆเข้าเกิดความสังเวชใจสลดใจขึ้นมาก็ฆ่าตัวตาย พอฆ่าตัวตายมากๆเข้า เสร็จแล้วก็ไปจ้างนาย มิคามิลันทะก็คือเป็นคนกินเดนนะครับ ให้มาฆ่า พอมาฆ่าปั๊บเนี่ยนะฮะแกก็เลยลามไปฆ่าพระอรหันต์ด้วย ซึ่งพระอรหันต์ท่านไม่ได้ให้ฆ่าตัวเองก็คือถูกฆ่านั่นเอง เนื่องจากว่าในพระสูตรบอกว่าท่านมีกรรมเก่าคือไปฆ่าอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้เรื่องที่หนึ่งครับ อันนี้ผิด ประเด็นที่สองก็คือว่า การที่บอกว่าคนเราเนี่ยตายสองครั้ง ไม่มีครับตายครั้งเดียวครับ เขาบอกว่าตายครั้งที่หนึ่งเนี่ยคือรูปขันธ์แตกรูปขันธ์มนุษย์เรามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณใช่ไหมครับ รูปแตกก็คือตาย แต่วิญญาณไม่ตาย เป็นสัมภเวสีอันนี้ไม่ใช่ เนื่องจากว่ามนุษย์เกิดแล้วตายเลย พอเป็นสัมภเวสีเขากล่าวอีกว่า มีการปรุงแต่งโดยอาศัยหนึ่งเวทนาขันธ์สองสัญญาขันธ์สามสังขารขันธ์แล้วก่อภพก่อชาติแล้วไปเกิดใหม่มันไม่มีครับพี่มหาพจน์น่าจะทราบดีนะครับเพราะฉะนั้นมนุษย์ตายครั้งเดียวตรงนี้ผิดหลักการชัดเจน มนุษย์ไม่ได้ตายสองครั้ง หลักการสำคัญที่สุดที่ไปแตะหลักผลนิพพานก็คือ การบอกว่าโสดาปัตติมรรคละสัญญชน์ได้หนึ่งอย่างหนึ่งอย่างคือสักยทิฏฐิไม่ใช่ครับ พระโสดาบันละได้สามสักยทิฏฐิวิจิกิจฉาแล้วก็ศีลพัตตปามาสแต่ท่านมีการอธิบายว่าโสดาปัตติมรรคละได้หนึ่ง แล้วจนกว่าจะได้รับจะได้บรรลุโสดาปัตติผลเนี่ยไม่รู้กี่วันกี่เดือนกี่ปี
ครับ
จนกว่าจะตายนั่นแหละถึงบรรลุได้อีกสองอย่าง ซึ่งมันผิดหลักการไงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมกราบเรียนอย่างนี้ว่ามันมีข้อย่อยอีก10กว่าข้อ ซึ่งผมกำลังจะทำเป็นเอกสารอยู่ครับ
ตามเป็นมูล
มันจะต้อง
ในรายการทนายกองทัพธรรมของ
ทนายกองทัพธรรม
YouTube
เพราะว่าเวลาเราพูดเนี่ยเราจะพูดแบบที่เป็นลอยๆไม่ได้ เราจะต้องมีหลักฐานทางพระไตรปิฎก
ครับ ใช่
ผมอยากจะกราบเรียนอย่างนี้ครับเราต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านด้วย
ครับ
ท่านที่สอนธรรมว่า หลักของศาสนาทุกศาสนาในการสอนให้คนละชั่วเป็นคนดีเราเห็นด้วยนะครับ เราไม่ได้ว่าท่าน การที่พุทธศาสนิกชนเราตื่นรู้ในเรื่องใดๆเรื่องหนึ่งไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับ แต่การสอนธรรมท่านจะต้องมีความรู้ในเรื่องพระไตรปิฎกไม่ต้องไปอ้างพระพุทธเจ้า เนื่องจากว่าพระพุทธเจ้า ท่านให้พระธรรมกับวินัยซึ่งเป็นพระไตรปิฎกซึ่งเราเป็นเอกสารที่ยืนยัน ชี้แจงชัดเจนได้ ท่านต้องอ้างพระไตรปิฎกและต้องแม่นยำมั่นคง
ไม่ใช่อ้างพุทธเจ้าอะไรก็พุทธเจ้า
ถูกต้องครับ แล้วหลักที่ท่านสอนเนี่ยมันไม่ใช่หลักพื้นฐานในบางเรื่อง ถ้าหลักพื้นฐานผมถึงบอกว่าเมื่อวันก่อนผมบอกว่าให้ที่ท่านสอนที่ยกธรรมขึ้นมาถูก แต่ถ้าอธิบายลงลึกผิด นั่นหมายความว่าในการสอนธรรมใดก็แล้วแต่ ถ้าเป็นหลักพื้นฐานนะครับ เราไม่ได้ว่า ถ้าไม่ผิด แต่ถ้าเป็นธรรมขั้นสูงถึงขั้นมรรคผลนิพพานในการบรรลุธรรมไปสู่การบรรลุเนี่ยท่านต้องพูดให้ถูกนะครับ เนื่องจากว่าไปแตะโครงสร้างหลักวิชาการพุทธศาสนา อันนี้แค่ตัวอย่างครับ เพราะฉะนั้น
ครับโอเค
ต้องรอไปดูว่าผมจะทำหนังสือเป็นเล่มเลยครับในเรื่องนี้นะครับ
ครับ แล้วก็เราจะสิ่งที่คนสอนธรรมคนนี้ สอนผิดเนี่ย เราจะออกเป็นตอนๆ
เป็นตอนๆครับ
เพราะเราเริ่มแล้วเริ่มติดตามในรายการทนายกองทัพธรรมทาง YouTube
ไม่ต้องมาถามว่าไม่ต้องมาถามว่าผิดแล้วทำไมไม่พูด ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง เพราะว่าไม่เหมือนกรณีเชื่อมจิต กรณีเชื่อมจิตพระอนาคามีกลับชาติมาเกิด
ชัดเจน
แล้วก็เป็นลูกพระพุทธเจ้าพระสักยมุนีแสงสว่างดอกไม้ มัน7-8อย่างนี่มันถือว่าน้อยสำหรับเรา แต่การที่เราพูดอะไรก็แล้วแต่ประโยคประโยคนึงเนี่ยมันมีประธานกิริยาและกรรม ประธานถูกกิริยาผิดกรรมถูก บทวิเศษณะคือขยายกรรมมันผิด เพราะฉะนั้นในการที่เราจะอธิบายเนี่ย พี่น้องประชาชนไม่สามารถเข้าใจในคลิปเดียว
ครับ
ผมก็กราบเรียนท่านประธานมูลนิธิว่า ผมอธิบายได้หมด นักวิชาการพวกเราแม้กระทั่งพี่พจน์อธิบายได้หมด แต่ให้เราทำเป็นเอกสารอ้างอิงแล้วเราจะบรรยายให้สาธารณชนฟังว่าเขาไม่ชอบตรงไหนผิดตรงไหน
ครับ
ครับ
ครับ